ไหนจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้มกล้วยนะครับต้มทั้งเปลือกก็ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้สูตรนี้ผมใช้สักประมาณ 5-6 เม็ด <laughs> ไม่ใช่ใช้กล้วยประมาณสัก 5-6 ลูกนะครับ
พยางค์ของกล้วยเป็นเม็ดไปแล้วนะคะทุกคน
พยางค์
พยางค์
หน่วย
เหมือนเราจะนอนกันน้อยนะ
อันนี้เดี๋ยวไปต้มครับ เดี๋ยวเราจะต้มประมาณ15นาทีครับ ต้มครบ15นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราตักขึ้น อันนี้เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นนะครับ กล้วยที่เราต้มไว้นะครับก็เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นนะครับ อันนี้เป็นผงวุ้นนะครับ ใส่ผงวุ้นลงไปก่อนในน้ำคนให้ผงวุ้นกระจายตัวในน้ำก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการต้มวุ้นนะครับต้มจนผงวุ้นละลายตัวดีกับน้ำเลยนะครับสำคัญที่สุดคือต้องคนอย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่าวุ้นจะตกตะกอนไปที่ก้นนะถ้าไม่คนนี้จะไหม้นะ ตอนนี้วุ้นเดือดแล้วนะครับผมก็จะใส่น้ำกะทิลงไปใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น เราก็จะคนจนน้ำตาลละลายดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำกะทิยังไม่เดือดนะแต่ว่าน้ำตาลเราเนี่ยละลายละสังเกตจากตัว ทัพพีนะครับที่ถูกับก้นหม้อเนี่ยจะไม่มีเสียงเป็นแบบทรายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กล้วยที่เราต้มไว้นะลงไปเลยนะครับค่อยๆใส่ครับ
เราด้วย
ค่อยๆใส่นะครับก็ระวังกระเด็นนิดนึง แล้วก็รอให้น้ำกะทิเดือดนะครับก็ปิดเตาได้เลยนะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
ทำง่ายอ่ะ
ก็ง่ายทำอะไรยากอ่ะคนที่ไม่ทำอาหารหรือว่าทำไม่เป็นเนี่ยบางทีจินตนาการไปว่ามันยากมากนี่จับแยกสักนิดนึงไม่จำเป็นต้องมารักกันตอนนี้นะครับจับแยกกันก่อน
ตากแดดบ่อยอะช่วงนี้
ใช่หน้าดำ จะเห็นนะครับว่าน้ำกะทิเราเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้แล้วนะครับไม่ต้องรอให้เดือดพล่านนะเดี๋ยวกะทิแตกมันเอาแค่นี้ครับ ไปเทใส่พิมพ์กัน ผมก็จะคีบกล้วยนะครับมาใส่ไว้ในพิมพ์ก่อน แบบนี้นะ ก็เทในส่วนของน้ำกะทิลงไปในพิมพ์นะครับค่อยๆเทไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ให้เซตตัวนะครับ นี่ตอนนี้วุ้นกล้วยบวชชีของเราก็เซตตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแกะใส่พิมพ์เลยในส่วนของวุ้นนี่ก็แกะไม่ยากนะครับแกะใส่พิมพ์หลุดง่ายอยู่ละ กล่องนึงก็ใส่สัก2ตัวนะครับกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนของวุ้นกล้วยบวชชีกันหน่อยดีกว่านะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของกล้วยบวชชีนะครับแล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้านะครับสำหรับคนที่อยากกินกล้วยบวชชีมาเจอวุ้นกล้วยบวชชีก็เพิ่มความน่าสนใจนะครับก็อย่างน้อยเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าของเราได้นะครับวัตถุดิบนะครับก็กล้วยน้ำว้าแล้วแต่คนชอบเลยนะว่าใครชอบกล้วยน้ำว้าแบบนิ่มหรือแบบหนึบๆนะครับของผมเนี่ยจะเลือกที่แบบสุกกำลังดีนะครับเปลือกอาจจะมีสีเขียวนิดๆนะครับอันนี้เวลาต้มมาแล้วเนี่ยเราจะได้กล้วยที่หนึบอร่อยเลยล่ะแต่สำหรับคนที่ฟันไม่ค่อยดีแนะนำว่าให้ใช้กล้วยที่สุกหน่อยนะครับเนื้อก็จะนิ่มก็จะมีน้ำตาลกะทิเกลือผงวุ้นนะครับวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมก็จะใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้อันนี้เป็นการประกะประมาณเอานะครับแพคเกจจิ้งผมใช้เป็นกล่องรหัส TP48 นะครับราคาแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมซื้อมาแพ็คหนึ่งมี100ใบก็100แล้วก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ของร้านเราด้วยนะครับใส่เข้าไปด้วยนะก็หลังจากที่ทำมาแล้วนะครับเราทำได้เป็นวุ้นหมีนะครับทั้งหมด22ตัว22ชิ้นนะครับเวลาแพ็คใส่กล่องเนี่ยผมก็จะใส่กล่องละ2ชิ้นนะครับก็จะได้ประมาณสัก11ชุดเดี๋ยวเรามาดูราคาขายกันดีกว่าตอนนี้นะครับต้นทุนนะครับต่อชุดนะต่อกล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10บาท23สตางค์เวลาขายเนี่ยขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราไปขายตลาดไหนถ้าเกิดเป็นตลาดสดหรือถนนคนเดินอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะให้ต้นทุนอยู่ที่สักประมาณ 50% ของราคาขายนะครับถ้าเกิดสมมติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายเนี่ยก็จะอยู่ที่20บาท46สตางค์อาจจะขายกล่องละ25ก็ได้นะครับสมมุติผมขายกล่องละ25เนี่ยจะได้กำไรประมาณกล่องนึงเกือบ15บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปขายร้านแบบตอนนี้ร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะครับเขานิยมเอาขนมไทยไปตั้งขายกันแล้วนะเพราะขนมไทยหลายตัวนะครับ เวลาทานเนี่ยอย่างขนมไทยเราจะมีรสหวาน เรา สั่งกาแฟเนี่ยจะมีออกรสชาติขมนิดนึงนะครับตัดกันอร่อยมากๆนะครับสมมุติผมไปขายร้านคาเฟ่ผมต้องการต้นทุน 25% ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 40 บาท 92 สตางค์ผมขายกล่องหนึ่ง45 บาทครับจะได้กำไรนะครับอยู่ที่34 บาท 77 สตางค์นะครับก็ขายได้นะครับราคานี้สำหรับร้านคาเฟ่นะครับก็เมนูนี้นะครับไม่ใช่เป็นเมนูใหม่นะครับเป็นเมนูที่หลายคนเคยทำแต่สำหรับคนที่ ชอบขนมไทยหรือขายขนมไทยนะครับเราลองนำมาประยุกต์เป็นแบบนี้ดูบ้างนะครับ จากขายกล้วยบวชชีธรรมดาที่เป็นน้ำใส่ถุงนะครับก็เปลี่ยนเป็นวุ้นกล้วยบวชชีนะครับกินง่ายขึ้นลูกค้าได้ประสบการณ์ใหม่ในการทานกล้วยบวชชีนะครับที่มาในรูปแบบของวุ้นก็จะทำให้โอกาสในการขายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับกำไรดีด้วยล่ะนะลองไปฝึกทำดูนะครับ
กล้วยบวชชีเหรอทำเป็นวุ้นเลย วุ้นหมีเลย ก็ต้องชิม อร่อยอ่ะ
ไหมสาเห็นหมีปะ หมีหาย ยังไม่ได้ติดติ๊กเกอร์เลย กินอะไรอ่ะ
วุ้นกล้วยบวชชีนะคะ ธรรมดาโลกไม่จำ เลยต้องทำเป็นรูปหมีนะคะ create ขนมไทยให้มีมูลค่าเพิ่มมากนะคะ